สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ฟิล์มกันรอยอาซากิ น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หมูไก่ไข่เบทาโกร
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมนั้นยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวนะครับช่วงที่สองนี้ครับเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่หลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของเขาแล้ว ทำให้ผมเข้าใจความหมายแท้จริงของคำว่าลูกผู้ชาย เพราะอะไร นี่คือเรื่องราวของเขาครับ
สวัสดีครับผมมาจากลุ่มแม่น้ำโขงครับมื้อนี้ดีใจเหลือเกินครับที่ได้มายืนบนเวทีจันทร์พันดาวผมซื้อนายเกียรติธนพัฒน์แสงบัวผ้าเจริญโชติซื้อเล่นซื้อนุ่มอายุสามสิบเก้าปีครับทุกวันนี้ผมก็ไปร้องเพลงที่ร้านอาหารนะครับได้วันละสองร้อยบาทก็นอกจากนั้นก็จะมีรับจัดดนตรีลงตามงานต่างๆนะครับถ้ามีงานเขากินสามปากครับตอนนี้ทั้งค่ากินค่าอยู่วันละสองร้อยแทบไม่ไหวนะครับแล้วก็มีค่าเช่าบ้านก็เดือนละห้าร้อยนะครับนี่คือแฟนครับคือตอนนี้แฟนยังตกงานอยู่นะครับครับนี่คือยายครับยายนี้เป็นยายของแฟนอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นยายของผมเหมือนกันเพราะว่าก็รัก เหมือนยายผมจริงๆครับ
หลานเขยฉัน เป็นคนดี ยายก็อาศัยเขา หาเลี้ยงยายมาตลอด ขอบคุณมากๆนะ
เมื่อก่อนกิฟก็อยู่กับยายสองคนนะคะ กิฟก็ได้เป็นแฟนกับพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มเขาก็อาสาดูแลยายกับกิฟมาโดยตลอดค่ะ อยากบอกว่ารักเขามากนะคะ
ไม่คิดว่าเป็นภาระครับเพราะว่าชีวิตผมก็หลังจากพ่อแม่เสียไปก็ไม่มีใครก็มีคุณยายที่เป็นผู้ใหญ่ครับทุกวันนี้ผมก็เป็นห่วงสุขภาพคุณยายนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะฮะโรคเกาต์และอีกโรคของคนแก่อีกมากมายถ้าได้เงินตรงนี้มาก็จะช่วย เอามาช่วยคุณยายไปหาหมอให้สุขภาพดียิ่งขึ้นครับเมื่อนี้ผมขอเป็นตัวแทนหลานเขยเขาไปชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากรายการจันทร์พันดาวเพื่อสิพายายไปรักษาให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็เพื่อมาซื้อบ้านอยู่ต่อไปครับพวกเฮาสิขอสู้
ขอต้อนรับคุณหนุ่มเกียรติธนพัฒน์หมายเลขสิบสองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับพี่หนุ่มครับ สิ่งหนึ่งครับที่อยากจะถามคือทุกวันนี้ดูแลคุณยาย
ครับผม
ซึ่งไม่ใช่ยายของเรา
ครับ
ไม่ใช่ครอบครัวที่ให้กำเนิดเราไม่ใช่ผู้ที่เลี้ยงดูเรามา
ครับ
ทำไมพี่หนุ่ม ต้องดูแล
คือการที่มาอยู่ด้วยกันนะฮะผมก็มาใช้ชีวิตกับแฟนซึ่งเป็นหลานของคุณยาย
ครับ
และตัวผมพ่อแม่ก็ ไม่เหลือแล้วผมรักหลานเขา ก็เท่ากับ เป็นครอบครัวเดียวกันก็ต้องรักยายด้วย นะครับไม่ใช่ว่าจะรักแต่แฟนแล้วไม่ห่วง
อืม
ยาย
อืม
นะครับ
ครับ
อย่างนี้มันก็มันไม่ถูกผมว่า
อืม
เราต้องรักกันครับยังไงเราต้องสู้ดูแลคุณยายเพราะคุณยายอายุเยอะแล้วตอนนี้
อืม เรียกว่าเป็นหน้าที่เราเลย
ครับผมถึงจะไม่ได้ ใช่พ่อแม่เราแต่ว่าคำสอนที่คุณยายให้ผมเนี่ย ก็เหมือนคำสอนที่แม่ให้เหมือนกัน
คำสอนอะไรบ้างครับที่คุณยายให้
คือสอนให้เป็นคนดีตั้งใจมานะทำงานเราจนเราก็รู้ว่าจนเรากินเรามีเท่าไหร่สองร้อยเรากินเท่าไหร่ เงินสองร้อยเนี่ยคนอื่นอาจจะคิดว่ามันน้อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเยอะสำหรับผม สองร้อย ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานยี่สิบกิโลจากบ้านนะฮะ
โอ้โห
ตอนกลางคืนด้วยนะครับเติมน้ำมันก็ห้าสิบบาทเหลือร้อยห้าสิบ
ครับ
วันไหนได้ทิปหน่อยก็ดีนะฮะวันไหนที่ไม่ได้ก็เหลือร้อยห้าสิบกลับไป ห้าสิบบาทเอาไว้กินพรุ่งนี้อีกร้อยหนึ่งก็เก็บไว้ ซื้อกับข้าว บางทีก็ไม่เหลือ คือหาค่ำก็ต้องไปกินเช้า ทุกวันอย่างนี้หมุนเวียนตลอดวันไหนที่ เงินไม่ได้เลยได้ค่าแรงเงินหมด บ้านผมมันติดน้ำโขงก็ต้อง ลงไปหาปลาได้มาก็มา แล่มาแผ่ออกมาแผ่ออกมาตากไว้นะครับ
อืม
นะฮะเป็นปลาแห้งเพื่อที่จะให้ยาย ไว้ทอดไว้อะไรเวลาผมไม่อยู่เวลาไม่มีเงินนะครับมันช่วยได้ครับ
อืม
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับข้าวเหนียวปั้นหนึ่งอิ่มแล้วครับ สำหรับชีวิตผม และก็คุณยายแล้วก็ แฟน
เราคิดซะว่าเรากินเพื่ออยู่เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ครับ กิน ใช่ครับผม
เราก็ใช้ชีวิตทำหน้าที่ของเรา
ครับผม
คำว่าลูกผู้ชายเนี่ยสำหรับพี่หนุ่มแล้วคือยังไงครับ
คือการเป็นลูกผู้ชายนี่นะครับคือพ่อแม่เราให้ชีวิตเรามานะฮะ ให้เป็นผู้ชายที่ต้องมารับผิดชอบหลายๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาหากินเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเรื่องความลำบากไม่เคยจะกลัวนะเพราะว่าเราเกิดจากชีวิตที่มันลำบากมาแล้วนะฮะเราทำนามาตั้งแต่
ครับ อืม
อายุ เจ็ดแปด ขวบก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาขี่ควาย นะฮะทำนามาตลอดเรียนจบก็แค่ป
ครับ
หกนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาเหมือนคนอื่นเขาแต่เราคือผู้ชายยังไงเราก็ต้องสู้นะครับ
เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
เป็นหน้าที่ของ เราลูกผู้ชายนะครับชีวิตเราจนก็ไม่เป็นไรขออย่าให้ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับหรือว่า
อืม
อย่าทะเลาะกันในครอบครัวถึงเราจะกินเกลือก็แล้วแต่ นะครับ แต่เรารักกันพอ
เอาละครับพี่หนุ่มครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
เหตุผลน้ำเน่าครับ
เหตุผลน้ำเน่าเชิญครับ
ครับ ครับ
เมา จนฟิวขาดวันที่เธอตัดขาดหาเขา สำลักเหตุผลเนาเนา คำว่าเราเข้ากันไม่ได้ หมื่นพันเหตุผล ที่คนจะหาทางไปสามคำที่เธอฝากไว้ ก็คือเจ็บเจียนตาย เจ็บเจียน ตาย เมา จนห้องไห้ หยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า เมื่อมองดูรูปสองเรา ก่อนความเหงาเข้าตำหัวใจ วันที่คืนคม พัดลมยังไหว อาลัยก้มหน้าและไม่ยอมสายคงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้ ขอให้ไปดีซดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลหนาวหนาวเข้ากันไม่ได้เลิกใช้เสียที บนเหมือนคนบ้ากับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้ ยกเหล้าขึ้นสดอีกทีฝันเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหาเขา แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า ปลุกขี้เมาตื่นจากฝันร้าย เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีนี้ไป จะดูแลหัวใจ ตัวเอง ขอให้ไป ดีซดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลหนาวเนาเข้ากันไม่ได้เลิกใช้เสียที บนเหมือนคนบ้ากับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้ยกเหล้าขึ้นซนอีกทีฟังเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดหาเขา แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า ปลุกขี้เมาตื่นจากฝันร้าย เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีนี้ไป จะดูแลหัวใจตัวเอง เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีนี้ไป จะดูแลหัวใจ ตัวเอง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย ฟังแล้วมันรู้สึกซาบซึ้ง เชิญพี่ยงก่อนเลยครับ
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่มีรายละเอียดเยอะมากในเรื่องของเมโลดี้
ครับผม
เอ่อผมว่าเพลงนี้เนื้อเยอะด้วยเมโลดี้ก็โยกโยเยอะแต่ว่าถ้าเสียงไม่แกร่งจริงๆเนี่ยร้องเพลงนี้ก็
ครับ
เอาไม่อยู่นะ
เอาไม่อยู่เป๋เพี้ยนได้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้คุณหนุ่มทำได้ดีมากๆหนึ่งละสอง
อืม
คือเซตคำได้ลงตัวมากๆเลย
ครับ
ส่วนชีวิตผมเชื่อเหลือเกินว่าคำว่าอีสานเนี่ย
ครับ
มันเป็นอันดับหนึ่งนะ หนึ่ง คือความยากจน
ครับใช่ครับ
อันดับหนึ่งเลยสองความกันดารก็อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคนอีสานจะดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่ในประเทศไทยทุกพื้นที่ก็มีอย่างไปอยู่ใต้ก็ไปกรีดยางกรีดจนเป็นเจ้าของสวนยางก็มีครับ
ครับ
ไปทำไปเหนือก็จะไปทำสวนลำไยจนเป็นเจ้าของสวนลำไยก็มีมาอยู่กรุงเทพก็มาเป็นศิลปินดังหน้าตาดีก็มีก็มีเยอะครับ
เหรอ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนอีสานที่มีการสู้ชีวิตก็คือคุณหนุ่ม คุณหนุ่มเองก็ยังไม่ ไม่ทิ้งถิ่นฐานที่เกิดยังยึดมั่นที่จะอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับครับ
ก็วันนี้ยังไงก็แล้วแต่จะแพ้หรือชนะไม่รู้แต่ผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มขอให้หนุ่มสู้ๆแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า บุญที่ทำหรือว่าที่เรามีความกตัญญูกับคุณยายจะเป็นคุณยายใครก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นการทำบุญ
ครับ
ก็ขอให้บุญตรงนี้หนุนนำให้หนุ่มมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ พี่เอกเชิญครับ
ต้องบอกว่าคุณหนุ่มทำได้ดี
อือฮึ
คือผมไม่ได้ฟังเพลงอย่างนี้บ่อย แต่ว่าพอสื่อสารออกมาปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าคนที่ร้องเพลงเป็นคนที่เคี่ยว คนที่มีความชำนาญในการขับรถคันนี้
อือฮึ
เขาใช้เกียร์เป็น ใช้เบรกเป็น ใช้พวงมาลัยเป็น เร่งเครื่องเป็น คือทำได้ดีทีเดียว ต้องบอกว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษจริง ๆนะครับ
ครับ
ในการที่เลี้ยงดูครอบครัว คุณเป็นคนโชคดีนะ จริง ๆ ภรรยาที่สวยๆแบบนี้หายากมากนะ
อือฮึ
ครับ
ถ้าหน้าตาอย่างนี้แล้วต้องเลี้ยงยายรักสามคนคุณก็ต้องเลี้ยงนะเพราะเมียสวย ความรับผิดชอบทางครอบครัว ถือว่าคุณก็เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีครับคุณหนุ่มครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ เชิญครับพี่ไฮายครับ
อย่างที่พี่เอกกับพี่ยงบอกอะนะคะว่า ร้องดีดี ร้องดีจริงๆค่ะเพราะว่าได้มีโอกาสได้ฟังเพลงนี้บ่อยๆ เป็นเพลงที่ร้องแล้วแบบ เหมือนแมนมาร้องให้ฟัง
แมนไม่ในเดือนนี่นะ
แมนมณีวัน
มันมณีวัน ทำไมเลยไปตั้งเป็นเดือน
ไม่น่าเล่นจริงๆบางครั้งก็ไม่น่าเล่นเนาะ
โอ้ ไม่น่าเล่นเลยเงียบกริบเลย
คุณหนุ่มเป็นคนที่คิดดี
ครับผม
ทำดีพูดดีเข้าใจโลก
ครับ
คุณแมนมากเลยอะ
ครับ
ไม่รู้ถ้ามีผู้ชายแบบนี้เราก็ชอบนะ ศิลปินบ้าอะไรหน้าเหมือนงูเห่า จริงๆชอบชอบขอยกนิ้วให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ น้องน้ำหวานครับเป็นไงบ้างครับ
ก็อยากบอกว่าใจพี่เขาหล่อมากค่ะ คือพี่ไม่มีเงินไม่มีกินแต่พี่ทำเพื่อคนอื่น
ครับ
คือบางทีเราเห็นข่าวใช่ไหมคะว่าบางทีแบบเออต้องรับผิดชอบครอบครัวมากมายไม่มีเงินไม่มีกินก็เครียดทำร้ายภรรยาทำร้ายคนแก่แต่ว่าพี่เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นพี่เลือกที่จะทำงานต่อไปในทุกๆวันก็สุดยอดมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมากครับน้องหวานครับ น้องแก๊ปครับเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าที่ คำจำกัดความที่เราให้พี่เขาว่าเป็นความแมนความเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยฮะมันก็สะท้อนมาจาก อย่างที่พี่เขาทำครับผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เขารับผิดชอบให้กับครอบครัวเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากแล้วยิ่งพี่ทำอาชีพแบบเป็นนักร้องอย่างนี้ด้วยเนี่ยผมว่าหาน้อยมากฮะนักร้องที่แบบ ใส่ใจครอบครัวแล้วก็ยังดูแลครอบครัวอยู่ผมอยากจะบอกแฟนพี่ว่าแฟนพี่โชคดีมากนะครับที่ได้ผู้ชายคนนี้มาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจทุกอย่างแล้วผมว่า จะไม่มีผู้ชายที่แบบหนุ่มๆคนไหนที่แบบ จะดูแลน้องเขาได้ดีขนาดนี้ผมว่าน้องเขาโชคดีที่สุดแล้วครับคุณยายด้วยก็เช่นกันนะครับขอให้พี่โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากน้องแก๊ปครับ คำว่าลูกผู้ชายนี้ใครก็เป็นได้ครับ ขอเพียงแค่รับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัวโดยเฉพาะ บุพการี แค่นี้ครับ
ครับ
ก็เพียงพอแล้วที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกผู้ชาย วันนี้ผมดีใจเหลือเกินครับ
ครับ
ที่ได้พูดคุยที่ได้รู้จักและได้ฟังเรื่องราวของลูกผู้ชายที่ชื่อว่าพี่หนุ่มนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้วันนี้ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพี่หนุ่มนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับศิลปินเสียงหวานหน้าสวยนั่นคือพี่ฝนธนสุนทรนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่าได้ก็ดีไม่มีก็ได้